อันมัดรอซะอัลรอบียะห์ กุรอานินกาลีมเป็นโรงเรียนที่ขยายฐาน จากย่านช้างคานแยกเฉพาะเด็กนักเรียนฮะฟิซหรือนักเรียนท่องจำอัลกุรอานมาเรียนที่นี่ คำว่าฮะฟิซหมายถึง การจดจำอัลกุรอานซึ่งมีความยาว 114 บท 6,236 วรรค 77,449 คำ และ 320,015 ตัวอักษรได้ทั้งเล่ม โรงเรียนแห่งนี้ซึ่งตั้งอยู่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มาทางมัสยิดอันซอรีจังหวัดเชียงใหม่
อัลฮัมดุลิลละห์ ครับท่านพี่น้องที่มีเกียรติทุกท่าน โรงเรียนแห่งนี้ เดิมทีเริ่มต้นอยู่ที่ ชุมชนมัสยิดช้างคาน อยู่ตรงหน้าโรงแรมอัลฟารุก ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของโรงเรียนอัลมัดรซะอัลอาระบียะลิตะฮฟีซุลกุรอาน ซึ่งโดยการนำของคุณอาลี และก็คณะ ที่ช่วยกันเริ่มเป็นโรงเรียนสอนฮาฟิซกุรอาน ถ้าจะพูดไปเป็นแห่งแรกในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นะครับเป็นโรงเรียนสอนท่องจำอัลกุรอานแห่งแรก ตอนนั้นก็มีนักเรียนไม่มากเท่าไหร่นัก ตอนหลังมาชุมชนนั้นมีพี่น้องมุสลิมชาวพม่าอยู่มาก แล้วก็จำเป็นที่จะต้องสอนฟัดดูอีนเด็กด้วย สอนกุรอานหัวเล็กให้แก่เด็กด้วย ก็เลยสถานที่ตรงนั้นคับแคบ ก็เลยได้มาใช้ขยายมาที่นี่ ที่นี่เป็นสาขาสองของมัดรซะอัลอาระบียะห์ ลิตะฟิซุลกุรอาน ที่นี่จะเอานักเรียนโตที่ เข้าขั้น ท่องจำกุรอานแล้ว เอามานอนอยู่ที่นี่มาพักแรมอยู่ที่นี่กินที่นี่นอนที่นี่อาศัยอยู่ที่นี่มีครูที่คอยดูแลควบคุมอยู่ตลอดเวลาอยู่กับเด็ก แล้วก็จะสอนให้เด็กได้ทำการท่องจำอัลกุรอาน นะครับ
โรงเรียนแห่งนี้บริหารจัดการโดยมรณาอาลีมีเด็กนักเรียนอยู่จำนวน 25 คน ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนฮะฟิซแห่งแรกและแห่งเดียวในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เราเรียนนี่ฮะฟิซเปิดเฉพาะนักเรียนนี่มาจากพม่าก็มีนักเรียนเกิดที่ไทยก็มีนักเรียนชาวเขาก็มี บัดเดี๋ยวนี้อินชาอัลลอฮ์ปีต่อไป อาจารย์ก็เพิ่มมาอาจารย์อีกคนหนึ่งอาจารย์มันที่นี่มันไม่พอนักเรียนหมด แล้วก็เด็กกำพร้าก็มี
ครับฮามิละ ก็ได้มาเยี่ยมเยียน พี่น้องมุสลิมชาวต่างประเทศพม่าเนาะได้มีการพัฒนา ที่ย้ายโรงเรียนมาตรงนี้ผมก็ติดตามมาเมื่อแล้วครับผมดีครับผมก็ติดตามเป็นประจำอยู่แล้วติดตามตลอดกับโรงเรียนของ อุสตาดอาลีก็ดีใจครับที่ว่าการพัฒนาของละอ่อนเขามีการเรียนการกุรอานภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาอาหรับก็ยังได้เนาะผมก็เลยคิดว่าดีมากครับผม ครับ
ในวันนี้ที่ให้พวกเราได้มาชุมนุมรวมตัวกันนะครับในสถานที่นะครับที่เต็มไปด้วยบารักัตความมีสิริมงคล ฝึกฝนนะครับนักเรียนนะครับคนรุ่นต่อไปที่จะมาสืบทอดศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าเราพี่น้องมุสลิมนะครับจะมีเชื้อสายใดก็ตามนะครับเราต่างมีความนะครับเข้มแข็งที่จะต้องสืบสานนะครับศาสนาอิสลามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งในนามของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็คงขอแสดงความชื่นชมยินดีนะครับกับโรงเรียนฮาฟิซแห่งนี้นะครับที่พยายามจะสร้างพยายามจะสืบสานสืบทอดนะครับมุสลิมที่ดีนะครับที่จะสืบสานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้กิจการของโรงเรียนแห่งนี้นะครับเต็มไปด้วยบารักัตเต็มไปด้วยความโปรดปรานของพระองค์นะครับเต็มไปด้วยการช่วยเหลือนะครับที่จะทำให้ท่านทั้งหลายได้ฝ่าฟันนะครับอุปสรรคต่างๆทั้งหลายนะครับแล้วก็ขอให้เป็นโรงเรียนที่ดีในการที่จะสร้างสรรค์นะครับสังคมให้มีแต่ความดีงามมีแต่ความสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับ
โรงเรียนฮาฟิซอัลกุรอานเป็นสถาบันที่ผลิตนักท่องจำอัลกุรอานส่งต่อมายังสังคมมุสลิม ต้องขอชื่นชมความพยายามของผู้บริหาร ในความพยายามสร้างสิ่งดีๆขึ้นมาในสังคม การงานเช่นนี้ถือเป็นการสร้างบุคลากรที่ทำให้คัมภีร์อัลกุรอานส่งต่อสู่มุสลิมรุ่นต่อรุ่น โดยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือสังคายนาใหม่ได้ ชุมพลศรีสมบัติรายงาน